เลื่อนวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด หนึ่ง เมษายน หกสาม ออกไปครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เมื่อ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ที่ห้องประชุมอเนกประสงค์ชั้น สาม สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจังหวัดนนทบุรีนะครับ นายพัชระ อนันตสิน ประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล แจ้งผลการประชุมคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลเรื่อง การออก รางวัล งวดวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ ก็ แจ้งว่ามีการเลื่อนออกไป เพื่อความปลอดภัยของประชาชนนะครับ จากโรคโควิดนะครับ ตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ เลื่อนการออกสลากงวดวันที่หนึ่งเมษายนไปออกวันที่สองพฤษภาคมนะครับ เวลาออกก็คือ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาณ ห้องออกรางวัลสลาก สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล และ จะไม่มีการจำหน่ายสลากงวดวันที่ สิบหก เมษายน และงวดวันที่สองพฤษภาคมนะครับ โดยรางวัลที่จะ ไปออก โดยการออกรางวัลของวันที่สองพฤษภาคมหกสามนี้ ก็คือรางวัลงวดที่กำลังขายอยู่เดี๋ยวนี้แหละครับ จริงๆแล้วจะเป็น สลากงวดที่จะออกวันที่หนึ่งเมษายนก็จะไปออกวันที่สองส่วนของวันที่สิบหกกับวันที่สองเนี่ยไม่มีการผลิต สลากออกมาขายนะครับก็รอออกวันที่สองเลยนะครับ ก็แจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบนะครับ ส่วน การออกรางวัลนั้น ถ้าสถานการณ์เปลี่ยนไปอาจจะมีการ พิจารณา ใหม่ก็ได้นะครับสถานการณ์โควิดเปลี่ยนไปนะครับอาจจะมีการพิจารณาใหม่ถ้ามีการพิจารณาใหม่ก็จะแจ้งให้ทราบแต่เบื้องต้น เลื่อนไปออกวันที่สองพฤษภาคมหกสามนะครับงวดนี้แล้วก็งวดสิบหกเมษายนกับงวดสองพฤษภาไม่มีการจำหน่ายสลากครับ สวัสดีครับ